รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ในวันนี้เรามาร่วมกัน คือวันสำคัญสำหรับเราทุกๆคน และในวันนี้เรามาเจอกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรามีฉัน และเรามีเธอ ร่วมกันเติมเต็มความรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นพี่น้องร่วมในอิสลาม มีศรัทธาต่อพระองค์เดียวกัน คืออัลลอฮ์ที่เรารักและตักวา เราพึ่งพามาจนถึงวันนี้ มีผู้นำทางให้ซึ่งเป็นนบี เริ่มวันนี้จะทำตามตลอดไป คืออัลลอฮ์ที่เรารักและตักวา เราพึ่งพามาจนถึงวันนี้ มีผู้นำทางให้ซึ่งเป็นนบี เริ่มวันนี้จะทำตามตลอดไป أعمالنا الله غايتنا ورسول قدوتنا الجنة أسماء أمانينا القرآن دستورنا السنة حياتنا الله غايتنا ورسول قدوتنا الجنة أسماء أمانينا الله غايتنا ورسول قدوتنا الجنة أسماء أمانينا القرآن دستورنا السنة حياتنا. คืออัลลอฮ์ที่เรารักและตักวาเราพึ่งพามาจนถึงวันนี้มีผู้นำทางให้ซึ่งเป็นนบีเริ่มวันนี้จะทำตามตลอดไปคืออัลลอฮ์ที่เรารักและตักวาเราพึ่งพามาจนถึงวันนี้มีผู้นำทางให้ซึ่งเป็นนบีเริ่มวันนี้จะทำตามตลอดไป
จากการตรบียะห์หัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้องหัวใจของเราจะไม่มีวันไหว
เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้องและศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืนเราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ
อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮ์
Al-Quran dusturuna, al-mautu fi sabilillah. Allahu ghayatuna, ar-rasul qudwatuna, Al-Quran dusturuna, al-mautu fi sabilillah. Bangunlah wahai pemuda, bangunkanlah badanmu itu, teguhkan iman yang lemah, marilah kita bersama. Terus jalankan daulah kita, ikuti sunnah Rasulullah. Itu adalah keredaannya dari Yang Maha Kuasa.
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮ์ غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله. الله غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله.
أسمى أمانينا
غايتنا الرسول
قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله. เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์
สังคมเราในวันนี้มีอะไรจึงมากมายที่ทำให้เรานั้นหลงไหลให้เรานั้นหวั่นไหวจนบางคราวอาจลืมไปว่าเรามีจุดหมายเพราะสังคมอ่อนแอ คงจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องแก้ไขบนแนวทางที่สดใสอิสลามบัญญัติไว้แล้วจะต้องทำอย่างไรจะเป็นไปได้ไงถ้าชะบาบอ่อนแอ
โอชาบาบที่ยังหลับไหล จงตื่นมาพร้อมความมั่นใจ ว่าพวกเราจะมาแก้ไข ด้วยพลังแห่งความศรัทธา โอชาบา วันนี้สังคมอ่อนแอ จงตัดบิยาตัวเองขัดเกลาหัวใจเพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอชาบา จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา อุปสรรคมาแค่ไหนเราก็ต้องผ่านไปจะไม่หวั่นต่อสิ่งใดเราจะไม่กลัวอะไรด้วยพลังจากข้างในยืนหยัดกันต่อไปเพราะเราคือชาวบ้าน
ชาบาบที่ยังหลับไหล จงตื่นมาเพราะความมั่นใจ ว่าพวกเราจะมาแก้ไข ด้วยพ ลังแห่งความศรัทธา โอ้ชาบา วันนี้สังคมอ่อนแอจงตัดบิยะตัวเองกัดกล่าวหัวใจเพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอ้ชาบา จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา
พูดถึงชบาบจะเป็นวัยกำลังทรงพลังของชีวิตมนุษย์ เปรียบได้กับกระแสน้ำมันไม่สิ้นสุด หากไม่มีการควบคุมอย่างดีที่สุด กระแสน้ำมันไม่สิ้นสุดคงจะทำให้พินาศตระหนักถึงหน้าที่ถึงอิสลามมาช่วยกันทำให้อิสลามดียิ่งขึ้น เราต้องคิดคำนึงเราจึงตระหนักให้มากก่อนที่มันจะสายก่อนที่ชัยฏอนจะมาลาก
โอ้ชาบา วันนี้สังคมอ่อนแอ จงตรบิยะตัวเองขัดเกลาหัวใจเพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอ้ชาบา จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา หากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา Shooby-doo-wop-ba, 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 ha ha. Shooby-doo-wop-ba, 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 ha ha. ตื่น
ตอนเช้าอ่านดูอาเริ่มต้นด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ได้เวลาลุกขึ้นมาพร้อมกับคลองของผู้ศรัทธา
8 โมงเช้าออกจากบ้านก็เพราะว่าฉันเป็นนักศึกษา ตั้งเจตนามุ่งศึกษาไม่ยากแค่ไหนก็จะไม่ท้อ
จนมาเห็น รอยยิ้มที่แสนเบิกบานเต็มหัวใจ พร้อมกับเสียงคำทักทายของชาวสวรรค์ ดังขึ้นมา คำทักทายชาวสวรรค์ดังขึ้นมา เราพบกันก็เพื่อพระองค์ เราจากกันก็เพื่อพระองค์ เราต่างหวังจะอยู่ด้วยกันบนสวนสวรรค์ อีกครั้ง มองทางขวาก็เจอรอยยิ้ม มองทางซ้ายอบอุ่นหัวใจ มองทางไหนก็พบเจอเธอโอ้พี่น้องฉันรักเธอเพื่ออัลลอฮ
Tamam. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
์
Ya, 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 ya. Kule, kule, assalamualaikum. Ha. Ha.
จนมาเห็น รอยยิ้มที่แสนเบิกบาน เต็มหัวใจ พร้อมกับเสี
Siap Maya.
ยง
Kau saya video.
คำทักทายของชาวสวรรค์ ดังขึ้นมา
เราพบกันก็เพื่อพระองค์ เราจากกันก็เพื่อพระองค์ เราต่างหวังจะอยู่ด้วยกันบนสวนสวรรค์ อีกครั้ง
มองทางขวาก็เจอรอยยิ้ม มองทางซ้ายอบอุ่นหัวใจ มองทางไหนก็พบเจอเธอพี่น้อง